รีวิวเครื่องเล่นเทปหูหิ้วแบบสองหลุมนะครับ แล้วก็วิทยุนะครับ เป็นระบบสตูดิโอนะฮะยี่ห้อ AIWA นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ โมเดล CS W ห้าสองศูนย์ นะครับ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะฮะหัวกลมนะครับ ด้านหลังจะมีช่องใส่ถ่าน ใส่ถ่านเบอร์ดีทั้งหมด หก ก้อนล้างถ่านสะอาดนะครับ ไม่ได้ลองถ่านให้นะครับตัวนี้นะฮะ ใช้งานได้เต็มระบบนะฮะตัวนี้นะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย มีสายไฟแถมให้ ซื้อไปเสียบไฟตรงได้เลยนะครับ เริ่มต้นฟังก์ชันก็จะมีหูฟังนะช่องไมค์นะครับ ตรงนี้จะเป็น volume โทนนะฮะ อันนี้ฟังก์ชันเทปกับวิทยุ ตัวนี้ตัวอัด speed นะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นระบบวิทยุเลื่อนมาด้านขวานะครับ สถานะไฟทุกอย่างติด อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ นี่ เอ เอ็ม Studio นะครับ เอฟ เอ็ม Studio นะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ
ไอ้ไอเนี่ยจะติดต่อยังไงก็ได้
สถานะไฟติดปกตินะครับ นะฮะ เวลาเจอคลื่นไฟจะติดนะครับ
นี่หลายท่านหลายคนเอา
เลื่อนมาขวาสุดจะเป็นเอฟเอ็มนะครับ
มาถวายภัตตาหารเพลวันทอดกฐินด้วยเด้
ขวาสุดจะเป็นเอฟ เอ็ม
อ
เห็นเวลาเจอคลื่นจะมีไฟแดงตรงนี้ เสียงดีนะฮะ ตัวใหญ่ ตัวยาวนะฮะ
แล้ว mentor ล่ะคะ ถ้าคิดว่าตัวเองได้เป็น brand am
มาสัก
แลกรับเงินคืนเข้าบัตร Easy Pass ได้หนึ่งร้อย มีให้ได้รับสิทธิ์จำนวน หนึ่งหมื่น สิทธิ์ต่อเดือนนะคะ
โทนปรับได้ปกตินะครับ
พิเศษอีกก็คือรับ Easy Point คูณ สอง ไปเลยเมื่อคุณใช้
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
Easy Pass ผ่านทางพิเศษเฉลิมมหานคร ในช่วงเวลา
กด play บวก record นะเครื่องนี้อัดจากวิทยุลงเทปอัดจากเทป
ตีห้าถึงเจ็ดโมงนะคะ เริ่มแล้วตั้งแต่เก้ากันยายนที่
สู่เทปแบบ high speed double นะครับได้นะครับ
ผ่านมาจนถึงสามสิบพฤศจิกายนนี้เลยค่ะ
และก็ special ที่สาม
ตำแหน่งปุ่มกลางปุ่มตรง
ครับเป็น special day special deal นะครับผมทุกวันที่หนึ่ง
เนี้ยนะต้องอยู่ ตำแหน่งนี้เสมอฮะถ้าอยู่ด้านซ้ายจะเป็นโทนปรับ
นะอันนี้ที่ฟ้า
นี่นี่
วิทยุ
บอกใช่ไหม
นี่ไงหนึ่งร้อยสิบหก
มาเทปนะครับ
ของเดือน
<laughs> ทุกวันที่หนึ่งนะครับของเดือนนะครับใช้
ค่ะ
เลื่อนมาซ้ายสุดนะครับ เป็นเทป
ทุกวันที่หนึ่ง
อืม
อันนี้ที่อัดจากวิทยุ
นะ
นี่
เมื่อกี้นะครับ
อันนี้ที่ฟ้าบอกใช่ไหม
นี่นี่ไง หนึ่งร้อยสิบหก ของเดือน
<laughs> ทุกวันที่หนึ่งนะครับ
ต่อไปอัดจากเทปสู่เทปนะ เปิดจากฝั่งนี้นะครับ เปิดจากหลุมหนึ่งมาหลุมสอง ถ้าตัวนี้เลื่อนมาซ้ายสุดมันจะไม่ได้ยินเสียงเวลาอัดจากเทปสู่เทปใช่ไหมครับ ให้เลื่อนมาอันที่สอง ถ้า speed ให้เลื่อนอันที่สามนะครับ อันนี้คือเหมาะสำหรับการอัดแบบเร็ว นะฮะสำหรับการอัดแบบเทปสู่เทปนะครับ แบบ double speed นะฮะ เครื่องจะมีรอยบ้างนะครับตามกาลเวลานะ สินค้ามือสองงดละมานะครับ อัดแบบธรรมดาเลื่อนมาตรงกลางนะครับ ถ้ามาเลื่อนซ้ายคือมันจะดับเลยนะครับ อ่าลองฟังดูนะครับ เนี่ยฮะที่อัดเมื่อกี้จากฝั่งนี้นะครับ เล่นสลับกันได้ เล่นสลับกันได้เลย นะครับ อ่าลองฟังทีละหลุมนะครับ ลองลองหลุมหนึ่งก่อนนะ เสียงดีมากนะครับ เสียงดีมากระบบสเตอริโอ
初めて
ระบบแยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ
聞いた夜のささやきが
ใช้งานเต็มระบบครับ เสียง
たとえ短い夢でも忘れない。少しか
เท่ากันหมดนะครับ อ่าหลุมสองนะครับ
ちょうだい。
เสียงเท่ากันนะครับ balance นะฮะไม่มีสูงไม่มีต่ำนะครับ
酔ったらまた踊りましょう。だってさよならはつらい。ダンスの後にしてね。
ก็ทางทางที่รู้อยู่ ก็ทางทาง
ประมาณนี้นะครับขอจบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ